สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำแกงเลียงผักหวานนะครับ ใส่เส้นขนมจีนนะครับ นี่ครับเส้นขนมจีนแห้งนะฮะ เครื่องแกงก็จะมีครับ แกงนะครับ ปลาร้าสับนะครับ กระชายนะครับ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ แล้วก่อนอื่นก็จะใส่นี่นะครับ กระชายครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ ครับ กระชายละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่นี่ครับ ปลาร้าสับนะครับ แล้วโขลกรวมกันเลยนะครับ ครับ รวมกันแล้วนะครับ เข้ากันแล้ว ใส่พริกแกงครับ ครับ เข้ากันแล้วนะครับ พักไว้ก่อนนะฮะ ใครไม่ใส่ปลาร้าใส่กะปิก็ได้นะครับ แต่กะปิมันจะไม่หอมนะฮะ เดี๋ยวมาทำการแกงกันนะครับ ครับหม้อใส่น้ำค้างไฟไว้นะครับ ไฟเดือดแล้วนะครับ เราใส่เกลือไปนะครับ1 ช้อนชานะครับ รอน้ำเดือดครับแล้วใส่พริกแกงนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ต่อไปนะครับปลาย่างครับ ปลาอะไรก็ได้นะครับเป็นปลาย่าง ครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วยนะครับมะขามเปียกนะครับ ใส่เลยครับ ปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ชิมรสตามชอบนะครับ จะมาชิมนะครับ โอเคครับ ต่อไปใส่บวบนะครับ บวบเริ่มใสแล้วนะครับ ต่อไปจะใส่ ผักหวานนะครับ จะทำเหมือนคล้ายๆแกงส้มนะครับ แต่ว่าเราใช้ปลาย่างนะครับ เราไม่ได้ใช้ปลาดิบ กลิ่นมันจะแตกต่างนะครับ พอน้ำเดือดอีกสักทีนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่เส้นขนมจีนนะครับ นะครับ ใส่เส้นขนมจีนแห้งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาปิดไฟนะครับ เส้นขนมจีนก็จะสุกพอดีนะครับ